สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรม SAS นะครับก้าวที่ 1 นะครับ เรื่องการโหลดโปรแกรมมาใช้กันนะครับ สำหรับโปรแกรม SAS นะครับเป็นโปรแกรมนะครับที่นิยมใช้ในอเมริกาครับในอเมริกานั้นจะนิยมใช้ SAS กับ Stata นะครับ ดังนั้นนะครับ การศึกษาเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม SAS ก็เป็นโปรแกรมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะถือว่าเป็นโปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูลที่ติด 1 ใน 2 ของโปรแกรมแรก ๆ ที่นิยมใช้ในอเมริกา นะครับในประเทศไทยนั้นนะครับเราเริ่มนิยมใช้ Stata มากขึ้นนะครับ แต่ว่าโปรแกรม SAS นั้นยังมีการใช้งานน้อยนะครับโปรแกรม SAS สามารถใช้ได้ฟรีนะครับ หากเราใช้นะครับ เพื่อการศึกษานะครับ ไม่ได้ใช้เพื่อกิจการหรือการค้านะครับ การจัดทำคลิปนี้นะครับก็เพื่อที่จะให้คนไทยได้เรียนรู้และใช้โปรแกรม SAS ได้นะครับ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ ในโปรแกรม SAS นะครับ เราก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน ตัว SAS นะครับ University Edition นะครับ ท่านก็พิมพ์คำว่า SAS นะครับ University Edition นั้นใน Google นะครับ แล้วก็search ค้นหา ซึ่งท่านก็จะได้เว็บลิงก์ไปที่ตัว sas.com นะครับ สำหรับท่านมีโปรแกรมนะครับที่ใช้ระบบ Windows ก็เลือกตัวแรกครับถ้าเป็น Mac ก็ตัวที่ 2 แล้วก็ถ้าเป็น Linux ก็ตัวที่ 3 ครับ ในการลงโปรแกรมนั้นจะมีอยู่ 4 ขั้นตอนครับ ตัวแรกก็คือ Setup ตัวที่ 2 ก็คือ Download แล้วก็ Config แล้วก็ตัว Use นะครับ ก่อนที่ท่านจะเริ่มต้นนะครับ ก็ต้องมาสำรวจทรัพยากรคอมพิวเตอร์ของท่านก่อนนะครับ ว่าใช้ Windows รุ่นอะไรนะครับ ถ้าเกิดเป็น Windows 10 รุ่นล่าสุด 64 บิต นะครับ แล้วก็มีแรม minimum เป็น1 GB นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ขณะเดียวกันยังต้องการเบราว์เซอร์นะครับที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ทีนี้นะครับในขั้นตอนแรกนั้นนะครับ ต้องดาวน์โหลดตัว Visual Block นะครับ for Windows ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยคลิกลิงก์ที่นี่นะครับ แล้วก็โปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลดมา ในขั้นตอนที่ 2 ท่านก็ต้องสร้างโฟลเดอร์ครับ นะครับ สร้างโฟลเดอร์ก็คือโฟลเดอร์แรกก็คือตัวนี้ครับนะครับ SAS University Edition ไม่มีการเคาะวรรคนะครับ ในได C หรือได D ก็ได้ครับของท่านนะครับ เป็นโฟลเดอร์ขึ้นมา และในโฟลเดอร์นั้นก็จะมีอีกแฟ้มหนึ่งครับเป็น sub folder นะครับ ใช้ ชื่อว่านะครับ my folder นะครับ ตัวนี้นะครับต้องจัดทำขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้น ก็ค่อยนะครับดาวน์โหลดตัว SAS นะครับตัว University Edition นะครับในการดาวน์โหลดนั้นนะครับก็จะต้องสมัครก่อนครับโปรแกรมก็ต้องการให้ท่านสมัครสมาชิกนะครับ ซึ่งแล้วก็นะครับถ้าเกิดไม่มี Account กับ SAS นะครับก็สมัครเป็นสมาชิกใหม่นะครับ จากนั้นท่านก็เอา Account กับ Password นะครับที่ได้ใหม่นั้น นะครับไป ขอโหลดโปรแกรมนะครับ เมื่อโหลดโปรแกรมมาแล้วนะครับท่านก็จะได้ตัวนะครับหน้าต่างตัวนี้นะครับ เพื่อแจ้งว่านะครับท่านนะครับใช้บริการของ SAS นะครับ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ จากนั้นก็มาที่ตัว ดึงนำเข้านะครับ SAS University Edition นะครับ to Visual Box นะครับ ไปที่ไฟล์ Import นะครับ จากนั้นก็ มา Import นะครับ แล้วก็ตัว Open นะครับ ตัว Browser นะครับ จากนั้นก็ Next แล้วก็ Import นะครับ เลือกไฟล์ที่ดาวน์โหลดมานะครับ ซึ่งไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานั้นก็จะเปิดจากตัว Visual Box นี่แหละนะครับ เมื่อทำการเปิดแล้วนะครับ Import มาแล้วเราก็นะครับแชร์ my folder นะครับใน Visual Box นะครับไปที่ Machine Setting นะครับเพิ่มตัวโฟลเดอร์นะครับให้ลิงก์กับตัวแฟ้มที่เราระบุเอาไว้นะครับ จากนั้นนะครับก็ระบุ config ตามเงื่อนไขนะครับแล้วเราก็จะ เข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 นะครับ ในการใช้ SAS นะครับใช้ SAS University Edition นั้น เราก็ต้องไปที่ Visual Box นะครับ แล้วเลือกนะครับ SAS นะครับ University นะครับ แล้วก็เลือกที่ Machine แล้วก็ App นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่ตัว localhost ตัวนี้นะครับ เราก็จะเริ่มต้นที่จะใช้โปรแกรม SAS นะครับ อันนี้เป็นหน้าต่างนะครับที่ยืนยันว่าท่านได้ลงโปรแกรม SAS เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเข้าสู่ตัว host นะครับ ท่านก็จะมาคลิกเลือกที่ Start นะครับ SAS Studio นะครับ หน้าต่างท่านก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ก็พร้อมที่จะดำเนินการนะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือวิเคราะห์ข้อมูล หรือเตรียมข้อมูลนะครับนะครับ เมื่อท่านเปิดนะครับอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ ท่านอาจจะเลือกนะครับ พิมพ์คำว่า SAS นะครับ University Edition นะครับ เมื่อเปิดไปแล้วนะครับ ท่านก็จะมีลิงก์ให้นะครับเขาก็ไปที่นี้นะครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะมี ข้อแนะนำให้นะครับว่า เราต้องการซอฟต์แวร์นะครับตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็ต้องมาเลือกระบบนะครับ เลือกระบบของเราอย่างของผมเป็น Windows นะครับก็จะมีเงื่อนไขของ Windows แล้วก็มีขั้นตอนในการลงนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนแรกตัวนี้นะครับ ถ้าท่าน ต้องการ กระดาษ paper นะครับ hard copy ท่านก็ดาวน์โหลดตัวนี้ครับ วิธีการติดตั้งนะครับแล้วก็เข้าสู่การ setup ครั้งที่1นะครับ ก็คือโหลดตัว VirtualBox แล้วก็ตัวสร้างโฟลเดอร์ที่สำคัญก็คือตัว SAS University Edition กับตัว My Folder นะครับ ซึ่ง My Folder นี้จะเป็น Sub Folder ของ SAS University Edition นะครับ จากนั้นก็ทำการดาวน์โหลดผ่านตัว VirtualBox นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็ไปเปิดตัวไฟล์ที่เราโหลดมานะครับ แล้วก็ทำการ ติดตั้งนะครับ อันนี้ก็มากำหนด config นะครับมันจะมีคลิปวิดีโอแนะนำให้ท่านเป็นระยะระยะนะครับ ถ้าท่านสงสัยอะไรไปจนตลอดถึงการใช้นะครับ ซึ่ง ในการ ใช้โปรแกรมนะครับ SAS นะครับในรุ่นปัจจุบันก็จะเป็นการใช้ผ่านตัว localhost นะครับแล้วก็ copy ตัวนี้ไปวางในเบราว์เซอร์ของเรานะครับแล้วก็ไปที่ start SAS Studio ได้นะครับ อันนี้ก็คือจบขั้นตอนของการลงโปรแกรมครับ ผมก็ขอสรุปนะครับ ขั้นตอนในการลงโปรแกรม SAS นั้นค่อนข้างละเอียดนะครับ แต่ว่าโปรแกรม SAS นั้นนะครับ เราสามารถใช้ฟรีได้ถ้าหากใช้เพื่อการศึกษานะครับโดยไม่ได้ใช้เพื่อ commercial use นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้เพื่อ commercial use เราก็สามารถใช้ SAS ได้ฟรีนะครับ SAS เป็นโปรแกรมหนึ่งที่ทำงานใน host นะครับ ต่างจากโปรแกรมอื่นๆที่ทำในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ตัว SAS เองมีขั้นตอนในการลงโปรแกรมค่อนข้างเยอะและละเอียดนะครับ แต่เขาก็มีรายละเอียดและคำแนะนำในการติดตั้ง ค่อนข้างดีมากนะครับ เป็นขั้นตอนนะครับ ถ้าท่านใด งงหรือสับสนก็สามารถดูนะครับวิดีโอแนะนำในการลงโปรแกรมได้นะครับ ในการติดตั้งโปรแกรมนี้ค่อนข้างที่จะใช้ทรัพยากรคอมพิวเตอร์เยอะมากนะครับ ดังนั้นนะครับคอมพิวเตอร์ที่ท่านใช้ก็ควรจะเป็นคอมพิวเตอร์ ใหม่ๆหน่อย หรือมีประสิทธิภาพสูงนะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน 2 ช่องทางใน YouTube และ Facebook ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ